หมดแล้วค่ะ
อันนี้ไซส์ L ลีนาลาวค่ะไซส์ L ไซส์ L ลีนาลาวนะไซส์ L ลีนาลาวนะคะ ไซส์ L ลีนาลาว สามร้อย ต่อเต่าสิบสี่ค่ะ
ตอเต่าหนึ่งหนึ่งแปดหมดแล้วค่ะ
ต่อเต่าสิบสี่ค่ะสามร้อยบาทไซส์ L ลีนาลาว เฮ้ยอันนั้นอันนี้ของโบพี่จุ๋มชุดโบมีมีมีนี้ด้วยนะให้
ใช่ สามใช่ไหม
ให้เขาไปด้วย
ไอ้ตัวต่ออะไรนะที่สิบสี่วะ
เออ เมื่อกี้ตัวนั้นต่อเต่าอะไรนะพี่เก่ง
กินเราตัวต่อสี่เนาะ
ตอสิบสี่หมดแล้วค่ะ
นี่น่ารักมาก
ร้อยบาททั่ว
อันนี้ซื้อมาจาก อันนี้ วาย ทู เค นิดนึง
นี่นี่ผ้าที่แพงนั่นน่ะ อันนี้ก็
ไซส์ M สวยอันนี้ใส่กางเกงยีนน่ารัก ไซส์ M สวยเลย งานดีด้วยซื้อจากไหนวะ
อ๋อ
สยามเหรอ
เอาใช่ที่เราไปซื้อกันนี่น่ะ
ในไซส์ M มีซิปแล้วก็ขยายหน้าได้เอานะสองร้อยบาทค่ะรหัสค่ะ เอาเต่ายี่ห้าค่ะทักข้อความแล้วพิมพ์รหัสระบบจะดูดถ้าระบบไม่ดูดแสดงว่าหมดนะคะตัวเมื่อกี้ต่อเต่ายี่ห้านะคะตัวต่อไปอันนี้งานป้ายนะคะไซส์ L นะ ไซส์ L ใส่แล้วถ่าย
ตอยี่สิบห้าหมดแล้วค่ะ
ถ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งไซส์ L โบมันรูดไปรูดมาอย่างนี้เนาะเธอก็ไปปรับโบเองแล้วกันเอามาสองร้อย สองร้อยก็พอไป ช่างมันเถอะสองร้อยป่ะ ต่อเต่ายี่สิบเก้านะคะสองร้อยบาทตัวเมื่อกี้ต่อเต่ายี่สิบเก้า ตัวต่อไป เสื้อยืด เสื้อยืดธรรมดา เสื้อยืดธรรมดา
ตอยี่สิบเก้าหมดแล้วค่ะ
ยืดอีก ไปด้วยกันได้ไหม
เรามีเก้าเนาะเมื่อกี้เนาะ
เท่าไหร่ดีอะพี่จุ๋ม
ไหน
เก้าสิบ เก้าสิบรหัส ต่อเต่ายี่สิบเอ็ดค่ะเก้าสิบค่ะต่อเต่ายี่สิบเอ็ดค่ะเป็นยืดสีใสค่ะ ส่วนอันนี้เป็นกางเกงยีน ซาร่า ไซส์สามหกสีดำ ซาร่าไซส์สามหกสีดำ
ตอยี่สิบเอ็ดหมดแล้วค่ะ
น่ารักนะ
น่าจะไม่เคยใส่ด้วยซ้ำซาร่านะคะไซส์สามหกนะคะสีดำนะหนูขอ
ใช่
สามร้อยแล้วกันกางเกงยีน สามร้อยบาทค่ะ
เรายี่สิบเอ็ดเนาะ
พออะไรพี่เก่ง ต่อยี่สิบหกค่ะซาร่าสีดำไซส์ M เอ้ยสามไซส์สามสิบหก สีดำซาร่าต่อยี่สิบหกค่ะสามร้อย บาท อันนี้งานไป งานโซลิส
มาก
just เป้าไซส์ M
ร้อยยี่สิบ
ตอยี่สิบหกหมดแล้วค่ะ
just เป้าไซส์ M ซื้อราคาเต็มด้วยประมาณนั้นสามสี่สามเท่าไหร่กี่พันไม่รู้
สองพันกว่าบาท
ใช่ไหม จำไม่ได้
เก้า เฮ้ย ออกใหม่นะอืม
โดน
มันเป็นแบบว่าออกใหม่ ออกใหม่เลย สวยสวยเลย ใครจะเป็นงานวันแม่วันเด็กเนาะ
กลับหัวไม่
ใส่ไปงานวันเด็กวันลูกอ่ะ เป็นเดสอ่ะ
เป็นเดรสค่ะ หามุมก่อนนะ
มันเป็นปีก
ยังไงวะ
มันเป็นปีกข้างๆไหนอ่ะ
ฮะพี่จุก
นั่นแหละ
ไม่ตรงข้างหน้านี่ไง
แล้วจะแขนออกมา ข้างๆมันเป็นปีกข้างหลัง ข้างหน้าก็ปล่อยเปิด ที่เป็นเสือชีวิตเสื้อ
ใช่แต่ว่าทำไมมัน
ไหนมานี่กลับ
อันนี้ มันพลิกอยู่ไม่ใช่ มันพลิกอย่างเงี้ย
นี่นี่นี่มันกลับด้านอยู่นะ
นี่แขน แล้วก็เอาใหม่อ่ะนี่ โอเค มันเป็นอย่างนี้ ปีกข้างข้าวแบบคลุมทั้งแขน สวย
ใส่แล้ว
คือข้างหน้ามันจะสั้นเห็นป่ะแล้วแขนเราก็จะมาโผล่จากข้างในตรงนี้ สวย ไซส์ L นะคะไซส์ L นะคะเอ้ยไม่ใช่ขอโทษไซส์ M นะคะไซส์ M นะ just เปล่านะคะ เราประเด็นคือเราซื้อราคาเต็มไง
อืม ห้าร้อย เก้าสิบ แพงไหมถูกอ่ะ
เท่าไหร่ดีวะ หกร้อยอะหกร้อยบาท จุกอ่ะ นี่ขายราคานี้ด้วยรหัสอะไรพี่เก่ง ต่อเต่ายี่สิบสองค่ะ หกร้อยบาท
จะขายแพงกว่านี้ใช่ไหม
อันนี้เสียดายอ่ะ อ้าวตัวไหนนะที่เพชรหลุด
เออ
อ้าวไม่ใช่ตัวนี้สีดำสีที่เพชรหลุด
ต่อยี่สิบสองหมดแล้วค่ะ
เก็บไว้
ตัวนี้ยังใส่อยู่ได้ไหมอ่ะ เสื้อเชิ้ตใส่บ่อยล่ะบ่อยเกิน ทองทอง เก้าสิบ เก้าสิบบาทรหัส
รหัสพี่เก่ง พี่เก่ง
ต่อเต่ายี่สิบเจ็ดค่ะเก้าสิบบาทค่ะต่อเต่ายี่สิบเจ็ด กางเกง ไซส์สามหก
เสื้อส่วนมากซักแล้วนะคะแค่ไปรีดนะ
ต่อยี่สิบเจ็ดหมดแล้วค่ะ
กางเกงไซส์สามหกค่ะกางเกงไซส์สามหก ร้อยห้าสิบบาทพอ ร้อยห้าสิบบาทคะ ต่อเต่ายี่สิบสามไม่เคยใส่นะคะตัวนั้นไม่เคยใส่ต่อเต่ายี่สิบสาม มีอะไรอีก หมดแล้วเหรอพี่จุ๋มมีอีกปะ
ข้างล่างหมดแล้ว
เหมือนจะ เอามาร้อยห้าสิบบาทพอ รหัส ต่อเต่ายี่สิบสี่ค่ะร้อยห้าสิบบาทต่อเต่ายี่สิบสี่
ต่อยี่สิบสี่หมดแล้วค่ะ ต่อยี่สิบแปดหมดแล้วค่ะ
ยังไม่ได้ขายนะยี่สิบแปด เหนื่อยแล้วยังไปยังไม่ถึงไหนเลยพี่เก่ง ถามจริง ตรุษจีน ชุดเดรสค่ะน่ารักมาก น่ารักอ่ะ
เก็บเก็บอะไรพวก
สามร้อยบาท ชุดนี้ ไม่อะ ฮะ ต่อเต่าสามสามค่ะสามร้อยบาทน่ารักมากตัวเนี้ย ต่อเต่าสามสามค่ะสามร้อยบาท อ่าอันนี้ก็ไซส์ L
ตอสามสิบสามหมดแล้วค่ะ
สวย ถ่ายละครคุณธรรมไป ไซส์ L สวยนะตัวเนี้ยสวยเลย ทรงสวยอะไรสวย งาน cutting ดีงานอันเนี้ยงานคนจีน แบบแพงอ่ะสามร้อยบาทพอ รหัสคือ สามร้อยบาทค่ะ ต่อเต่ายี่สิบแปดค่ะสามร้อยบาท ฮะ ขอพร้อมโอนนะคะ